รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้าศึกษาโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตธนาคารหน่วยกิตหลักสูตรปริญญาตรีภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกำลังรับสมัครบุคคลทั่วไป ผู้ที่กำลังทำงาน ผู้มีประสบการณ์ทุกช่วงวัย ผู้สูงอายุ นักเรียนนักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัย ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย เข้าศึกษาโครงการ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ในระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ ธนาคารหน่วยกิต หลักสูตรปริญญาตรี ภาคการศึกษาที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการไม่จำกัดคุณวุฒิการศึกษา ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา กศน ปวช ปวส อนุปริญญา ปริญญาตรีหรือสูงกว่า ผู้ที่กำลังศึกษามัธยมศึกษา กศน ปวช ปวส อนุปริญญา ปริญญาตรีหรือสูงกว่า ผู้ที่มีคุณวุฒิต่ำกว่ามัธยมศึกษาหรือไม่มีวุฒิการศึกษา เข้าศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีจำนวน สี่สิบ หลักสูตรโดยมีรูปแบบการศึกษาได้แก่ การเรียน การเทียบโอน การอบรม การ reskill upskill new skill สะสมหน่วยกิตในธนาคารหน่วยกิตเครดิตแบงก์ เพื่อรับปริญญาตรีได้ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดและการสมัครผ่านเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เครดิตแบงก์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ฝ่ายมาตรฐานการศึกษา โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าสี่เก้า สามห้าหนึ่งสาม ในวันและเวลาราชการ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิตยาปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ